สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Mind Chanel นะคะ วันนี้นะคะ มายมีมาปล่อยทั้งหมดนะคะ 6 เล่มด้วยกันนะคะ เป็นงานพร้อมฝักนะคะ ชุดไม้พยุงนะคะ บางเล่มก็ปิดท้ายทองเหลืองนะคะ ฝากพี่ๆที่เข้ามาดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้นะคะ มาเล่มที่ 1 ก่อนเลยนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ ชึบ เล่มที่ 1 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานนะคะ ขัดขาวกึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ เล่มที่ 1 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.7 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 6 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4.6 นิ้วนะคะ สนา 4 มิลนะคะ น้องมาพร้อมฝักนะลูกค้า เดี๋ยวใส่ อากาศมันร้อน เล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 นะคะ 1,590 บาทนะคะ 1,590 บาทนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนรับปลายทางนะ ต่อไปเล่มที่ 2 นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ พร้อมกาดทองเหลืองนะคะ เล่มที่ 2 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีดนะคะ 6 นิ้ว ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะ สนา 5 มิลนะคะ เล่มนี้ ทาน้ำมันไว้นะลูกค้าจริงๆ อยากให้เห็นลายชัดๆ เล่มนี้นะคะ 2,290 บาทนะคะ 2,290 บาทนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ต่อไปเล่มที่ 3 นะคะ เล่มที่ 3 นะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะ งานขัดขาวกึ่งทิ้งผิวไฟนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะคะลูกค้า เล่มที่ 3 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 8 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 4.5 นะคะ สนา 6 มิลนะลูกค้า เล่มที่ 3 นะคะ งานชุดไม้พยุงนะคะ เล่มที่ 3 นะคะ 2,290 บาทนะคะ 2,290 บาท ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ เล่มที่ 4 นะคะ งานขัดขาวนะคะ กึ่งทิ้ง เอ้ยไม่มีกึ่งทิ้ง งานขัดขาวนะคะ พร้อมกาดทองเหลืองนะคะ หมุดโมเสกที่ร้อยเชือกครบนะลูกค้า เล่มที่ 4 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะคะ ยาวสุดใบมีด 10.2 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะคะ สนา 5.5 มิลเหมือนกันนะคะ งานขัดขาวนะคะ งานชุดไม้พยุงนะคะ พร้อมปิดท้ายทองเหลืองนะคะ เล่มนี้นะคะ 3,390 บาทนะคะ 3,390 บาทนะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ ต่อไป เล่มที่ 5 นะคะ เล่มที่ 5 นะคะ งานขัดขาวนะคะ หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบนะลูกค้า งานขัดขาวพร้อมกาดทองเหลืองนะคะ เล่มที่ 5 นะคะ กว้างอยู่ที่ 2.1 นิ้วนะคะ ยาว 9 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5 นิ้ว สนา 6 มิลนะคะ เล่มนี้นะคะ มาพร้อมฝักเหมือนกันนะลูกค้า แต่โชว์ข้าง เปิดข้าง เล่มนี้นะคะ เล่มนี้นะคะ 2,590 บาทนะคะ 2,590 บาทนะลูกค้า เล่มที่ 5 นะคะ ปลายทางเพิ่ม 100 ต่อไปเล่มที่ 6 งานขัดขาวเหมือนกันนะคะ กรีดร่องเลือดนะคะ หมุดโมเสกที่รอยเชือกครบนะคะ เล่มที่ 6 นะคะ กว้างนะคะอยู่ที่ 2.1 นะคะ ยาวสุดใบมีด 10 นิ้วนะคะ ด้ามอยู่ที่ 5.5 นะคะ สนา 8 มิลนะคะ ใช้งานหนักได้เล่มนี้ ด้ามฉลุรังผึ้งนะคะ เล่มที่ 6 นะคะ เล่มที่ 6 นะคะ 2,990 บาทนะคะ 2,990 บาทนะคะ ลูกค้า ปลายทางเพิ่ม 100 นะคะ สำหรับพี่ๆคนไหนนะคะ สนใจเล่มไหนนะคะ ช่องทางการติดต่อเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ